คูณสองเลยเหรอ ก็ทำได้เหมือนทุกอย่างปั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 ง ไม่นะไม่นะ
ตึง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 
อ๋อ มารีคูณสองลองไหม
อ๋อ
ลองเปิดดิ
เขียนว่ามาลิแล้วก็คูณสองได้
เจดาเต้นนะพี่นั่งดู นี
พี่มิงร้องเพ่ลงแบบคูณสอง
โอเค
คูณสองนะ
ได้โอ๊ย
โอ๊ย
รู้แล้วว่าห้องรกแต่ว่าอย่าเพิ่งอ้าวโฆษณาให้เขาฟังอีก
พี่มิงขึ้นทันก่อน
โอเคคูณสองเลยเหรอ
คูณสองแล้วก็ต้องร้องให้ทันด้วย
คูณสองคืออันไหนอ่ะนี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้1.5อุ้ยใคร
พี่ตลกอ่ะพี่เหมือนแบบแม่ค้าแบบ คนซื้อของ สามกลางสับสน กับผู้คนมากมายและตัวฉันไม่ต่างก็ทำได้เหมือนทุกอย่างปังปังปังความจริงและฝัน ยังคู่เคียงกันไป อยู่ที่หัวใจ กับคุณค่าเต้นแต่ หอมหอมเย็นเย็นจะมีใครเห็นหน้ามองสักไรเราจะสวยสว่างสดใสได้เท่าไรโอ้ ไม่นะไม่นะ เร็ว เร็วอะ บอกมาสบายได้แค่รอไม่ได้จะชนะสักวันนะเหมือนเพลงญี่ปุ่นเลยอะ ใช้ทุกเวลาแค่ที่ฝึกฝนและใช้แรงทั้งมากมายดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไป จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนอะไร สกิสกิโย การสีสัน ความมองเดือนมีนา ดอกใบสีสะดุดตาแต่ดอกสีขาวธรรมดาจะดอกมะลิหอมหอมเบาๆจะมีใครเข้าลายมองที่ไรเจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้เท่าไร พี่เหมือนแรปอะเอาจริง ใส่ให้เรามองเป็นความนะเหมือนร่วมกันมีความที่อบอวลเวลาไปมาอะไรสีขาวที่สดใส เหนื่อยอะ ว่ามันสวยเท่าไรแต่นี่นะแต่นั่นนะอะไรได้กันไรมาเที่ยวกัน ดอกมะลิดอกน้อย ลองร้องบ้างลองร้อง จะดูงดงามและเป็นได้เหมือนอะไร โอ๊ยแต่ละ
ลงไปเหรอ
พี่เหรอ จะด่าเอาเก้าอี้
มันอยู่ที่เดิม
โซโล่
โอ้โหพี่เมย์ โซโล่
อ๋อ
ตลกอะ
พี่ตลกอ่ะ
ไม่เพลงแบบ สมบูรณ์แบบมาก
เอาหน้าทำได้ไงก็สู้ได้ยาเธอ
พี่มอง
อะไรอ่ะ เชนเหรอ เหนื่อยอ่ะเจดาเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอ่ะทุกคนไปนอนไหม
เหนื่อยเอาแบบช้าๆดีกว่า
ตอนนอนโอ้ยจะพี่มิงแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่เอาเอาออกเลยเอาออกเอาออกเอาออก
เออเอา
ไม่เอา ช้าไปอ่ะ
ขอ0.75เขาบอก
0.75คือไหนอะ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
นี่ไง เอาเกียร์อะไรฟาดหัว ช้าช้า เขาบอกว่าพี่มิงแกล้งเจดาอยู่นะรู้ตัวได้แล้ว
หวานหลัง
พี่ไม่ได้แกล้งเจดาเนาะ เหมือนทุกอย่าง ความจริง เขาบอกว่าช้าเกิน หัวใจ ข้าจะอยู่ข้างใน เออสวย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 ๆเออ เออ สวยสวย
โอ้โห
เออ
สวย
จริงแบบ
พี่มิงขออีกรอบนึง
ขอดูก่อน
พี่มิงใน MV
เราต้อง cover นะ เขาบอกว่าเอาสวยๆอ่ะตอนนั้นเขาบอกว่าเอาแบบสวย
นิชาไม่อยู่ห้องใช่ไหมอยู่ค่ะ
ๆอยู่ มาแล้ว
ตอนนี้พี่เหมยมาแล้วพี่เหมยมาแล้ว
เชิญเหมยเลยค่ะ
เชิญพี่เหมยแล้วค่ะ
ฉันจะเปลี่ยน
โอ้ย
โดนหน้า
ไม่เอา ว่า
ดอกมะลิ ดอกไม้
ทำไง
ทำไมเสียงแว่นนี้อ่ะ
เจดาแบบแสงแรงมากแบบ
ไฟแรง มาเร็วพี่ไหม
เหมือนเขาชอบแบบเร็วๆอ่ะพี่ว่า
พี่ไหมชอบตาสอนยอนแน่เลย
บ้า ตะสอนยอน
เขาบอกว่าลูกๆกับคุณแม่
เหมยเป็นคุณแม่
พี่มิงเป็นคุณแม่เขาเขียนว่าคุณแม่มอมอเป็นแม่
ไม่เอา
ตอนนี้เป็นพ่อมาร์กนะ
ไม่ทันนะ
พ่อมาร์กกับลูกสาวทั้งสอง
ไม่เอา
มาแล้วลูกสาวลูกสาวเอาห้องแค่นี้พอ
ไม่
เอาแค่มา นี่คือ สวมแหวนแล้ว
ผมแหวนเลย ใส่กุญแจมือ
อย่าคุณตำรวจ มันคือแป้ง
ใช่เหรอ เนี่ยเหรอ
ไม่หนีไปบ๊ายบาย
ต้องรำแบบคุณสอง
เหนื่อยนะเขาบอกว่าขอแคปรูปได้ไหม
แคปรูป twerk
มาทุกคน พี่ใหม่หันหลังก็ได้มานี่
น่าเกลียดที่สุด
มา มายืนดีๆหน่อยสิ หันหลังหันหลัง
เดี๋ยวเขาต้องเติมปากก่อน
เอาหันหลังก็ได้โอ๊ะ
ด่าว่า
ทุกคนช่วยด้วย What the
น่ากลัว น่ากลัว
มาเร็วลูก
มันไม่เห็น
มาเร็วพี่
น่ากลัวอะไรบ้างเนี่ยเหมือนเล่นคอสเพลย์เลย
โอเคเลย ไฮนี่คือพ่อมาร์คกับลูกทั้งสองนะคะ
ไม่เอาทำไมต้องเป็นพ่ออ่ะ
เป็นพ่อ
เป็นแฟนก็ได้เหรอ
อุ้ย ปิดไลฟ์เลย
เอี้ยวเอี้ยว
โอ๊ยตบผมทำไม ปกตินี่พี่มิงเป็นแบบนี้อยู่แล้วปะ
เป็นยิ่งกว่านี้
ไม่ใช่เป็นเรียบร้อย
โอ้
เป็นแบบ
มาลีแค่ดอกเดียวลำพังพัดพลังอาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาร้อยด้วยกันไว้ความรักที่ให้กันต่อเติมความผูกพันดังน้ำที่คอยรินรดใจ ดอกมะลิดอกยอดคอยคอยเรียนร้อยไป